สวัสดีครับผม รถพังครับ <laughs> มหากาพย์ของการ เปลี่ยนล้อยางรถนะครับ โอ้โห ผมบอกช่างไปประมาณ 4-5 วัน ช่างบอกว่าวิ่งเข้าไปในเมืองไม่มีนะครับ เมืองพลนะครับ แล้วผมก็เมื่อวานเนี่ย เหมารถนะครับ ถึงขั้นต้องเหมารถ เพื่อจะเอาไอ้ล้อนี้ไปหา ซื้อยางมันนะครับ ถอดไปให้ด้วย ถ้าไม่ถอดไปเดี๋ยว เจ้าของร้านซ่อมเขาไม่รู้เขาก็จะให้มามั่วๆนะครับ สรุปว่าก็ไปตะเวนอยู่ บัวใหญ่นะครับ ไปบัวใหญ่ถามอยู่ 5-6 ล้านได้มั้ง ทั้งร้านขายยางโดยเฉพาะร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านจักรยานถามมันหมดนะครับ สรุปว่าก็ไม่มีอยู่ดีนะครับล้อนี้เป็น ขนาดอะไรนะ ล้อ 16 ขนาด 2.5 นะครับ น่าจะเป็น ขนาดล้อ 16 นะครับ แล้วก็หน้ากว้างมันนะ 2.5 เนาะ ไม่มีครับไม่มี ก็เลยไม่ได้ขี่นะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้ ตอนนี้ก็ หาดูในอินเทอร์เน็ตเนาะก็เจอแล้วนะครับ ก็สั่งมา เขาว่าอีกประมาณ 5-6 วันถึงจะมาถึงนะครับ ช่วงนี้ก็เหงาเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหน <laughs> อนาถจริงๆนะครับ นี่แหละ ข้อเสียของ อะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ อันนี้มันล้อไม่เท่ากันนะ ถึงแม้จะเท่ากันไอ้ตรงเดือยมันก็อาจจะ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ต้องดูเดือยมันแล้วก็ไปเทียบเอานะครับ ผมก็ไม่กล้าซื้อเนาะ ขนาดยางนอกกับยางในมันก็เท่าไหร่ล่ะที่สั่งจาก ออนไลน์700 กว่าบาทนะครับ ทั้งชุดรวมค่าส่งนะครับ700 กว่าบาทเลยนะ ล้อเล็กๆนี่นะ ยางนอกยางใน โอ้โหก็ เอาการเลยนะครับ นั่นแหละครับผม ว่าไม่ได้ไปไหนเนี่ยจะเข้า อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ